ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้พามาดูนี่เลย เจ้าเปอร์เฟีย หัวสีฟ้านะครับ อ๋อแล้ววันนี้เขาลากตู้ SITC ก็เป็นตู้สีฟ้านะ เข้ากันมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆนะครับว่า เจ้าเปอร์เฟียคันนี้มันสวยงามประมาณไหนนะแดดร้อนมากเลยเปรี้ยงๆเลยนะ วันนี้เรามาส่งของที่อ่างทองนะครับ มาที่นี่ก็ถ่ายไปหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะมีคลิปเดินทางด้วยเดินทางเข้าเดินทางกลับด้วยยังไงฝากเพื่อนๆไปกด ติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เราพาไปดูเจ้าโปรเฟียคันนี้ก่อนเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ จัดเลยนะครับ วันนี้เราก็มาส่งเสาไฟนะครับ ตัวนี้เจ้าโปรเฟียเป็นสติกเกอร์บริษัท JNP นะครับ แล้วมีติดสติกเกอร์ VS ด้วยนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกโปรเฟีย นี่ เขาจะมีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ลากหางสามเพลานะ เป็นหางก้างนะครับ มันโคตรเข้ากันตรงนี้นะฮะ ตรงที่ว่าหัวสีฟ้าแล้วก็ลากตู้สีฟ้านี่แหละครับ เดี๋ยวจะ สอบถามของแกหน่อยนะครับ ว่าเครื่องอะไรรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อน นี่ ประมาณนี้นะฮะ สวยงามเลยนะครับ ของแก เป็นล้อกระทะเรเดียนหมดเลยนะ ถังน้ำมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ถังน้ำมัน นะ ประมาณนี้ หางเขาลงของอยู่เราไม่ไปใกล้นะครับ นี่ประมาณนี้ หัวมันจะเป็นสูงมากเลยนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะ สอบถามแกนิดหนึ่งค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถรุ่นแรกๆที่มียกไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ยางเรเดียนล้อหน้าเรเดียนบริษัท JNP Logistics นะครับ ข้างประตูเขาเขียนว่า FM2P นะ กระจกตรงหูพับตรงเนี้ย มันสามารถพับ เก็บอะไรได้นะเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถ พับเก็บหลบมาได้นะครับ ประมาณนี้ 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 ข้างบนก็จะสูงนะตัวข้างบนเราไม่ขึ้นไปนะครับ เพราะเป็นช่วงโควิดนะ ตอนนี้แกลงของเสร็จแล้ว ตัวนี้เป็น hino profia เครื่อง 320 นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวคันเร่งสาย นะ ตัว 320 hino profia 320 เป็นเกียร์ธรรมดา 7 speed นะครับ แล้วก็นะคนขับก็รูปหล่อเชียวทีเดียวนะ ตัวนี้เป็น2เพลาแท้นะ ตัวหางเป็น2เพลาแท้ เห็นตัวยางแกใช้เป็นของไฟสโตนนะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่แกถอยออกนี่เขากำลังคนงานกำลังปิดตู้นะครับ ตัวนี้ สวยงามสวยงาม สำหรับใครที่ชอบ hino รุ่นโปรเฟียก็นี่เลยเจ้าคันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ สามารถแบบว่า ยืนได้อะหัวเขาค่อนข้างสูงนะครับ หัวเขาค่อนข้างสูงมีการปิดตู้แล้วนะวันนี้มากับตู้สีฟ้า กับหัวสีฟ้ามันค่อนข้างเข้ากันเลยนะเดี๋ยวผมเข้าร่มก่อนนะเพื่อนๆ ร้อนมากนะครับ สรุปอีกทีนะครับตัวนี้เป็นเจ้า hino หัวโปรเฟียเครื่อง320เกียร์7 speed เดินหน้านะครับแล้วก็เป็น2เพลาแท้ลากหาง3เพลาหางก้างนะครับ ตอนนี้ลงของเสร็จแล้ว สวยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับสุริยาพาบรรทุกคลิปนี้ก็พา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยกนิ้วโป้ให้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูเจ้าโปรเฟียสวยๆคันนี้เลยฟ้าทั้งคันเลย ทั้งตู้ทั้งหัวเลยนะครับกับหาง3เพลาหางก้างเมื่อคืนมาก็ ติดติดขัดขัดกันผมจอดใกล้ๆแกนอนเมื่อคืนผมก็นอนไม่หลับนะที่นี่เรามาส่งของที่วัดนะ ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ คันแรกลงเสร็จไปแล้วนี่คันที่2นะครับ ของเราคันที่3กำลังลงอยู่นะครับ เดี๋ยวที่นี่ผมก็จะมีคลิป เดินทางด้วยนะครับจริงๆเราอยากจะถ่ายตอนเดินทางมาแหละแต่มาถึงตอนตี 3ตี 4ก็มันมืดนะครับก็เลยเดี๋ยวถ่ายตอนเดินทางออกแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็ขอคนหนึ่ง Subscribe กันแล้วกันนะครับด้านบนเราไม่ขึ้นไปถ่ายช่วงนี้โควิดเว้นระยะห่างนะเราไม่เกรงใจกันด้วยเนาะ ถ้าสนิทสนิทก็ขอถ่ายนะ ถ้าสนิทมากก็เกรงใจเนาะ เจอกันคลิปหน้าสุริยาพามทุกสวัสดีครับ โอ้ยเมื่อย ฮ้อนแดด